ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เพื่อนๆอยู่กับช่องของช่างจ๊อดคนอยากทำนะครับ วันนี้จะมีใครทำถ่านบ้างครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเปิดดูถ่านนะครับ ที่ เผากับเตา JT หรือเตาไส้เดี่ยวแบบไม่มีท่อแก๊สครับ เป็นท่อแก๊ส ในด้านในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ่านด้านในมันจะสวยแบบไหน ยังไงนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวมาชมครับเรามาเปิดพร้อมกันเลยครับ
ครับผมก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องตักทรายที่เราใช้ทำฉนวนที่ฝาครับ เก็บไว้ผมจะตักใส่ ถุงไว้นะครับเพื่อจะใช้ในการเผาของครั้งต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้เป็นทรายละเอียดครับ เพราะว่าเราสะดวกต่อการใช้การเกลี่ยอะไรต่างๆ แล้วมันค่อนข้างจะใช้ได้ดีครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ ตัวเซรามิกกันความร้อนครับที่ฝาผมใช้ฝา ถังเดิมๆแล้วหลังจากที่ซีลโคลนที่เข็มขัดที่ฝาแล้วผมก็ จะใช้ทรายนะครับโรยทั้งหมดครับ แม้กระทั่งที่ไส้ท่อกับที่ฝาผมก็จะใช้โคลนครับ เป็นดินเหนียวเป็นตัวที่ซีลทั้งหมดครับเป็น เพราะว่ามันก็ใช้ได้ค่อนข้างดีครับมันไม่เกิดอาการรั่วครับ หลังจากที่เราตักทรายออกไป เกือบหมดแล้วครับก็เหลือบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรเราก็ ใช้การถอดน็อตเลยครับที่เรารัดเข็มขัดไว้นะครับ นะครับผมเราคลายน็อตออกแล้วก็เรา ก็สามารถที่จะดึง เข็มขัดออกมาได้เลยครับ เพราะว่ารุ่นนี้ที่ผมใช้เป็นเข็มขัดที่ใช้น็อตนะครับมันไม่ได้มีตัวสำหรับ ไว้ ดึง เหมือนกับของบางรุ่นนะครับ หลังจากที่เราถอดเข็มขัดเราก็ต้องเก็บน็อตร้อยไว้นิดนึงครับมันจะได้ สะดวกเราตอนทำในครั้งต่อไปนะครับมัน ไม่ต้องเที่ยวหาอยู่ครับ เราร้อยให้มันอยู่ที่เดียวกัน นี่นะครับผมถอดเข็มขัดเสร็จเราก็ ต่อไปนะครับเราสามารถที่จะ ยกฝาขึ้นมาได้เลยครับ นะครับเราก็ดึงขึ้นมา ไม่ยากครับของนี้เพราะว่าผมได้ทำหูจับไว้มันเพื่อมันสะดวกในการที่จะ เราทำงานครับผม นี่ครับมาดูถ่าน ด้านในนะครับ ถ่านด้านในของผมถังนี้ก็ผมจะตัดเป็นไม้ท่อนสั้นๆแล้วเทใส่เลยครับ ไม่ได้เรียง อะไรเยอะเพราะว่าเอา รวดเร็วครับผม ไม่ต้องเสียเวลามานั่งเรียงเทเหลือเป็นถ่านเท่าไหร่ก็ โอเคแล้วครับ เราลดแรงงานไปนิดนึง ถ้าเรามาจัดเรียงเยอะมันก็ใช้เวลาแต่มันก็ได้ถ่านที่ คุ้มครับ เดี๋ยวผมจะถอดไส้ เตาให้ดูนะครับว่าไส้เตาที่ไม่ต้องใช้ท่อแก๊สเป็นแบบไหนนะครับ เราก็สามารถดึงขึ้นมาได้เลยมันอาจจะติดถ่านแน่นนิดนึงโยกๆเราก็สามารถที่จะยกขึ้นมาได้เลยครับ นี่ครับผมก็ออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไส้เตาแบบไม่ใช้ท่อแก๊สนะครับ ตัวนี้เป็นท่อขนาด5นิ้วครับหนาประมาณ3มิลครับผม นี่คือเป็นดิน เหนียวดินโคลนที่ผมใช้ซีลนะครับผมมันก็แข็ง นี่ครับผมไม่มีท่อแก๊สเราก็เจาะไส้แกนกลางนะครับเป็นตัวสำหรับให้ แก๊สติดไฟนะครับโดยไม่ต้องใช้ท่อ อีกตัวหนึ่งมาเชื่อมเพิ่มนะครับ นี่ก็ถ่านถือว่า ได้คุ้มครับจากที่ผม นำมาออกทั้งหมดนะครับเอามาชั่งดูก็อยู่ประมาณ18 กิโลนะครับถ้าหักตัวเข่งไปแล้วมันก็จะเหลือถ่านอยู่ประมาณอย่างน้อยๆ15 กิโลครับ นี่ครับถ่านสีค่อนข้างจะสวยนะครับ นี่ครับจะเห็นเป็นสีรุ้งนะครับของบางก้อนเพราะตัวนี้จะบ่งบอกถึงเตาของเราเป็นเตาที่มีความร้อนสูงนะครับมีเป็นตาไม้หรือเป็นหัวไม้ที่แข็งนะครับมันก็สามารถเป็นถ่านได้เลยครับ นี่ครับผมถ้าเอาขายก็เข่งนี้ก็อยู่ประมาณ300 บาทโลละ20 บาทนะครับ แล้วของผมที่ทุกคนเห็นก็คือผมจะ จุดด้วยเตาจรวดที่ใช้น้ำมันเครื่องเก่านะครับ ผมไม่ได้ใช้ไม้ฟืนครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะ สะดวกกว่า การให้ความร้อนกับเตามัน คงที่กว่านะครับเราไม่ต้องนั่งเฝ้าเติมไม้ฟืนเลยครับเราปรับลมปรับน้ำมันให้สมดุลกันมันก็ใช้ยาวเลยครับ แล้วถังของผมไม่ใช้ตะแกรงนะครับ ก็มันเป็นถ่านทั้ง 100% ครับผมเพราะว่ามันเป็นเตาที่ให้ความร้อนสูงครับ นี่คือลักษณะของเตาจรวดแบบใช้น้ำมันเก่านะครับ เป็นน้ำมันเครื่องเก่านะครับผม ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่างจ๊อดด้วยนะครับผมสวัสดี